สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในแนวหน้าออนไลน์ ให้ชื่อว่าก้าวไกลไม่ล้มความคิดเซาะกร่อนสถาบัน เนื้อหาใจความเนี่ยคุณรุ่งเรืองเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่าชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ชัยธวัฒน์ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปกับแกนนำพรรคก้าวไกล หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการเสนอนโยบายการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกล ในระหว่างที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง รวมทั้งมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องทั้งในสภาสอดรับกับม็อบนอกสภา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ปรากฏว่าชัยธวัฒน์เนี่ย ก็ยังไม่หยุดนะครับ แม้ว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็ตาม ชัยธวัฒน์ ตุลาธนนามสกุลเดิมคือแซ่โค ชื่อและนามสกุลนี้ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นชัยธวัฒน์ตุลาธน ชัยธวัฒน์เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอายุ สี่สิบห้า ปีเคยเป็นเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือว่าสนนท เคยเป็นบรรณาธิการ นิตยสารฟ้าเดียวกันของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ชัยธวัฒน์ไปพูดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อเตรียมส่งผู้สมัครพรรคก้าวไกลลงชิงชัยในสนามเลือกตั้งซ่อมสสเขตแปดนครศรีธรรมราชแทนนางมุกดาวันเลื่องศรีนินของพรรคภูมิใจไทย ที่ถูกกกต.ให้ใบแดงฐานซื้อเสียงเลือกตั้ง บางช่วงบางตอนจากการปราศัยย่อยกับมวลชนเนี่ยชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างนี้นะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นเพราะพื้นที่แห่งการเปลี่ยนแปลงขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว พื้นที่ทางการเมืองของผู้มีอำนาจแบบเก่าเนี่ยมีพื้นที่น้อยลงไปเรื่อยๆ จนต้องมีคำวินิจฉัยเพื่อที่จะสร้างกำแพงสกัดกั้นการเปลี่ยนแปลง คุณรุ่งเรืองบอกว่าชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย มีท่าทีไม่ยอมรับผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันแรก เมื่อรู้ผลด้วยการแถลงข่าวที่รัฐสภาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นการแถลงข่าวร่วมกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลและเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่ง เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ชัยธวัฒน์เรียกร้องให้มวลชน จากการปราศัยย่อยในครั้งนี้เหมือนกับเป็นการปลุกระดมให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เคียงข้างกับพรรคก้าวไกล โดยบอกว่าหลังจากนี้จะต้องไม่กลัวกำแพงดังกล่าวจะต้องทลายข้ามกำแพงไปด้วยกัน และยังระบุว่าสถานการณ์ในวันนี้คล้ายกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบพรรค ชัยธวัฒน์บอกว่าณเวลาขณะนั้นซึ่งเป็นช่วงที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ยนะครับ สมาชิกสิ้นหวังมืดมน แต่วันนี้พอมีข่าวว่าก้าวไกลจะถูกยุบก็มีแต่คนบอกว่ายิ่งยุบคราวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามแลนสไลด์แน่นอน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมสะท้อนให้เห็นว่าประเทศนี้อำนาจสูงสุดยังไม่ใช่ของประชาชน อำนาจของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งยังต้องต่อสู้กับอำนาจที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนไปอีกนาน ไม่ว่าจะผ่านองค์กรอิสระหรือการรัฐประหารหรือรูปแบบอื่นๆเรื่องนี้ย้ำว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือมาทำด้วยมือของเราเอง จงมาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยมือของเราเองมันต้องเริ่มต้นมันต้องเริ่มทำและไม่สามารถจะหวังจากคนอื่นได้ ถ้าใครโกรธใครไม่พอใจต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็ให้แสดงออกด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะยืนอยู่เคียงข้างกับก้าวไกล เมื่อมีสมาชิกพรรคก็รวมตัวกันเลือกตัวแทนระดับอำเภอระดับตำบลระดับกรรมการจังหวัดติดต่อกันพร้อมรับทุกสถานการณ์มัดรวมกันไปข้างหน้าเป็นการเตรียมพร้อมทางการจัดตั้งแล้วเดินหน้าไปด้วยกันเป็นการเคลื่อนไหว และนั่นก็คือท่าทีล่าสุดของพรรคก้าวไกลนะครับที่สะท้อนผ่านชัยธวัฒน์ตุลาธน แสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดความเคลื่อนไหว ทั้งๆที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลเนี่ยเลิกการกระทำ เลิกการแสดงความคิดเห็น การพูดการเขียนการโฆษณาและการสื่อความหมายวิธีอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หากพิจารณาจากคำประสัยย่อยของชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย ยังส่อแสดงให้เห็นว่าไม่ล้มเลิกเจตนารมณ์อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า การที่ผู้ถูกร้องทั้งสอง เสนอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และใช้เป็นนโยบายของพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าว มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด โดยเฉพาะถ้อยคำระหว่างบรรทัดที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าประเทศนี้อำนาจสูงสุดยังไม่ใช่ของประชาชน อำนาจของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งยังต้องต่อสู้กับอำนาจที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนไปอีกนาน ไม่ว่าจะผ่านองค์กรอิสระหรือการรัฐประหาร คำพูดตรงนี้แหละครับเลยมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าอำนาจที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนคืออะไรครับ คืออำนาจอะไรครับแล้วใครเป็นผู้ใช้อำนาจนั้นผ่านองค์กรอิสระหรือว่าผ่านการรัฐประหารล่ะครับ ถ้าหากว่าพิจารณาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ศาลท่านก็ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลมีพฤติการในการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และความคิดเห็นเพื่อการทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นผ่านการนำเสนอกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และถ้าหากว่ายังปล่อยให้กระทำการดังกล่าวต่อไปเนี่ยย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณรุ่งเรืองบอกว่าย่อมแสดงให้เห็นเจตนาของพรรคก้าวไกล เป้าหมายยังอยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เหมือนกับที่ศาลท่านได้ชี้เอาไว้ในคำวินิจฉัยนั่นแหละครับว่าพรรคก้าวไกลมีเจตนาทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดแจ้ง